นะครับ Sawada Chanel ขอภูมิใจนำเสนอ Escape from Tarkov วันนี้เราจะมาโซโล่กัน โอเค อ้ายตื่นเต้น แมตช์แรกของวันเลย มาเตรียมพร้อมลุย โอเค ตอนนี้เกิดแล้ว ด่าน Factory นะครับ ฉีดมอร์ฟีนก่อน เฮ้ย เกิดมาก็เจอเลยเหรอ โอเค ไป มีอีกตัว ระเบิด มีปลาสวน ตาย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ตายสาม เหลืออีกสอง เดี๋ยวลองวิ่งมาเช็คฝั่งนี้ก่อน ไม่มี โอเคครับ เริ่มมาก็เอาเลยนะ เสียงฝีเท้ายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรารู้ศพก่อนแล้วกัน จะบอกว่าชิลก็ชิลอะนะ แต่ก็แอบตื่นเต้น เฮ้ย เสียงเท้า สองคน เอ้ย มาแล้ว เฮ้ย แม็กเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนแม็กไม่ได้ ตาย โอ้ย โอ้เหลืออีกคน โอ้ยหมดแรง ระเบิด เฮ้ย กดไม่ได้ อืมลืมเอาลิกมา บ้าเอ้ย ลืมลิกอีกแล้ว โหกระสุนเกลี้ยง เหลืออีกหนึ่งคน วิ่งอ้อม ไม่มีเหรอ เฮ้ย ข้างฝานี่หว่า ตาย โอเค หมดห้อง โอ้ โอ้ยตื่นเต้น โอเคครับกระสุนหมดแล้วตอนนี้พร้อมกับคนในห้องที่หมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ จากนี้ไปก็จะเหลือแค่ scav นะครับแล้วก็ scav play แล้วล่ะเพราะว่าผู้เล่นในห้องด่านนี้ มัน หมดเรียบร้อยแล้ว กระสุนจะหมดแล้ว เหมือนกับว่าตอนนี้ scav เริ่มมาแล้วว่ะ เกลี้ยงเลย ต้องแข่งกับเวลาแล้วครับตอนนี้เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งช้า scav ก็ยิ่งมากัน มีย่องนะ เสียงฝีเท้าเพียบเลย ตาย มีคนหนึ่งทางขวามือ มีเสียง ลูกหมดอีกแล้ว สครับเพ โอ้ย ล่วง อ้ายแขนขาด ทำไมมันชุลมุนขนาดนี้เนี่ย โถ่เอ้ย กระสุนจะหมดแล้ว มีเสียงด้านหน้า สคาเพเริ่มมายิงปืนเล่นกันแล้ว ผมต้องรีบแล้ว ไม่งั้นแย่แน่ๆ เอ้า เฮ้ยไม่ตายยิงหัวนะฮะ เฮ้ย โหยกระสุนหมด บ้าเอ้ย ตายไปซะ ลูกปืนจะหมดแล้ว แล้วทำไมเราต้องถูกต้อนจนมุมทุกตาเลย โหย ไม่เข้าใจสักนิด โชคชะตาเล่นตลก ให้ตายสิ จะไม่เหลือกระสุนแล้ว เอ็ม พี เอ็กซ์ เกือบหมดเกลี้ยง มีคนมาละ ใส่หัวไปซะ เฮือกสุดท้าย มันมากันแล้ว จะให้มาตายที่นี่อย่างนั้นเหรอ อย่ามาขำไปหน่อยเลย ตายไปซะ โหย ขอเสนอปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ ที่ผมทำการแต่งไว้ให้ดูกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผม และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ ที่ผมได้ทำการแต่งเอาไว้นะครับ เป็นการแต่งแบบเน้นประหยัดนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บวกลบนะครับ สเปคที่ได้คือ Economic หกสิบเจ็ด นะครับ recoil แนวตั้ง ยี่สิบเอ็ด recoil แนวนอน หนึ่งร้อยเจ็ด ก็เรียกได้ว่าเป็นการแต่งเน้นประหยัดนะครับ ส่วนกระสุนที่ใช้เนี่ยก็เป็นลูก เก้า มอมอ นะครับ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร โดยมีดังนี้เลย กระสุนท็อปสุดของสายนี้เลยนะครับ เป็นทางด้านของ เอ พี หกจุดสาม damage อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็อัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วย ราคาประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย รูเบิลนะครับกระสุนนี้ ส่วนลูกรองท็อปนะครับ พี เอส ที ความเสียหาย ห้าสิบสี่ อัตราการเจาะเกราะ สิบแปด นะครับ เรียกได้ว่ายิงเสื้อเกราะยิงหมวกยังไม่ค่อยเข้าเลย แต่ว่าราคาหลักสิบนะครับ ค่อนข้างถูกมากๆเลย และกระสุนสุดท้ายที่ผมแนะนำนะครับ ลูก อาร์ ไอ พี ลูกลิฟ ลูกนี้เป็นลูกที่มีการเจาะเกราะต่ำมากๆนะครับ แนะนำว่าให้ยิงที่บริเวณขาหรือแขน เพราะว่ากระสุนนี้เนี่ยมี damage สูงมาก ถ้าเกิดคุณยิงขาหรือแขนเนี่ยจะทำให้เขาแขนขาดขาขาดได้ภายในหนึ่งนัดเท่านั้นเลย เน้นให้ยิงตอดเลือดแทนนะครับลูกนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้รายการ Sawada Channel กับเกม Escape from Tarkov หากใครชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม โอเค วันนี้รายการ Sawada Channel ขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปละ เจอกัน บิลิบิลิ